ປາເນັ້ນມຶງມາກິນເຫຼື້ອມແລ້ວ. ແມ່ນໄປສັ່ງບາດນີ້ ມັນມາ. <laughs> ເອົາ ສະບາຍດີ FC ຂອງຊ່ອງ oud ditthavong ຄືເກົ່າ. ມື້ນີ້ມາກັບອາຈານແຈຕາມເຄີຍ ກັບລູກສິດອາຈານແຈຄົນໃໝ່ນີ້ ມືໂປ. ມື້ນີ້ເປັນມື້ທຳອິດເນາະ ຊິໄດ້ຕຶກເບັດເປັນໂຕເປັນຖານເນາະ ເພາະວ່າຜ່ານມາມີແຕ່ພາຍໃຫ້ເຂົາເຈົ້າຕຶກ. ມື້ນີ້ເອົາລູກສິດອາຈານແຈມານຳ ເພິ່ນພາຍໃຫ້ຕຶກມື້ນີ້. ສະບາຍດີ FC ທາງຝຣັ່ງເສດ ທາງອຸບົນຄົນໂກ້ເດີ ນ້ອງຮັກທາງປາກຊັນເນາະ ເຮຍໄຊເພິ່ນ. ທຣິບນີ້ເປັນທຣິບພິເສດພີ່ນ້ອງ ເຄື່ອງຂອງ ນອນຄືນໜຶ່ງ ເສົາອາທິດ. ຂໍອະນຸຍາດເຈ້ເນາະ ຂໍອະນຸຍາດຜູ້ຈັດການມາອອກທຣິບມື້ນີ້. EP ນີ້ຄືວ່າ ຄືຊິດຸເດືອດຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ຳລົງຫຼາຍເນາະ. ເອົາໄປພໍ້ກັນຢູ່ສະໜາມຈັກໜ້ອຍ ອາຈານແຈເອົາເຄື່ອງມາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຝາກກົດໄລກົດແຊ ກົດຕິດຕາມນຳກັນ. ຜູ້ໃດເຂົ້າມາເບິ່ງ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ຂ້າພະເຈົ້າ ຂ້າພະເຈົ້າກໍຈະກົດຕິດຕາມໃຫ້ຄືນ ແລະຄອມເມັນຢູ່ທ້າຍຄລິບກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ຖ້າຜູ້ໃດຕິດຕາມຂ້າພະເຈົ້າໃໝ່ ຂ້າພະເຈົ້າກໍຈະກົດຕິດຕາມໃຫ້ຄືນເນາະ. ເອົາ ຈັກໜ້ອຍໄປພໍ້ກັນຢູ່ສະໜາມຮົບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ອາວຸດພ້ອມ ຄົນພ້ອມພີ່ນ້ອງ. ຈານແຈ ສູ້ແນ່ຈານແຈ. ມາຕາມເຄີຍຕາມສັນຍາ EP ພິເສດມື້ນີ້. ບັນຍາກາດໂດຍລອບ. ເອົາ ໄປຈວດນຳກັນພີ່ນ້ອງບາດນີ້. ຂອງຫຼິ້ນໃໝ່ພີ່ນ້ອງມື້ນີ້ <laughs> ຊິໝານບໍ່ ບໍ່ໝານ ລອງເບິ່ງ. ຕິດຂອນ ຕິດຫີນ. ໂອ້ ໂຕງາມໆ ໂຕໝານ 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 ໃສ່ງາມໆ ເອົາ ຈັດໄປ. ໂອ້ຍ ລູກສິດເອກ.
ไปนะฮะโอ้มิดอยู่บักอันนี้ก็ได้โอ้บ่อยากดังติ
เอ้าหนูซัวอยู่คอกเมืองพี่
มาแล้วพี่น้องใส่งามงามเลยโอ้ยโซเลยโซเลยโซเลยจานเจดังแล้วคลิปนี้เอ้าป่าหูควมมันเนาะโอ้โหเงี้ยงเดียว
เดียวจังหวะ
ก็ช้างคลิปเปอร์ก็มีอยู่โอ้ยเงี้ยงเงี้ยงนั้นเอาเลยเลย
การเจ็บวันนึงแล้ว บาทที่สองบาทที่สามแข่งค้าง
เออ
โอ้สองดวงแล้วดิ้นไปดิ้นมานะ
พูดนะพอแล้วพอแล้ว
เอาขึ้นก่อนพี่น้อง
พี่น้อง
อ๋อ
โลหนึ่งโลหนึ่งใส่โลหนึ่งโอ้ยเซิร์นให้ออกไม่ใช่บอกเด้จัดไปสวยๆงามๆงามๆพี่น้องมาแล้วพี่น้องพี่น้องพี่น้องจานแจโซเฟ่อีกแล้วมันตกใส่ปากมาเลยพี่น้องประมาณ10 ปลายโลเลยเนาะมาอีกแล้วขึ้นมาโซโตด้วนขึ้นมาโซโตด้วนโอ้ย
พอแล้วบ่ที่ก่อนหลัง
ใสสวยฮะโอ้มันเปลี่ยนระบบกินแล้วอันนี้เอาขึ้นเลยขึ้นเลยโอ้คุณนะเกาะเอาจัดแม่นไปมาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วปลาปิ้งสวยดร.วันเฮ็ดอีกแล้วเอาเลยใส่งามๆเลยโอ้ไข่เต็มท้องเลยนะฮะมันเหนียวมันเหนียวทำจีด่างเลยพี่น้องสีพายอมตะกันอยากเมื่อยเลยพี่น้องบ่อยากหมานแดดฮ้อนจัดโพดโอนมัดมือผู้ข้าพเจ้าบ่ได้งัดเลยพี่น้อง
เป็นเรือ
มีแต่จานวันกับจานแจเพิ่นเฮ็ด
ป๊อปป๊อป
พายออกแล้วแม่นลูกพี่ วาดออกวาดออก หน้าตาดีๆ อ้าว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  <laughs> โอ้ยสีพายเพิ่นหาโตมานนะพี่น้อง
อุ้ยสุดเบ็ด
มันจะได้ตึกเอาฮอนเงือกเลยพี่น้องเบิ่งคักเลย
สายเสื้อ
จักปานใดสิฮอดเวลาการรอคอย เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อของจานแจกับลูกศิษย์เอกเพิ่นข้าพเจ้า หำด่างแน่นอนมื้อนี้ คือละ เอาเบิ่งกันไปพี่น้อง มีแต่สิให้เงือกถึกมันดึงเอาจน
มีอยู่หั่นบ่
คันเบ็ดหักไปเลยพี่น้องจังสิสมใจมื้อนี้ ปลากินเบ็ดก็ยังทั้งยากล่ะ อยากยอมละ อู้ มาเร็วมาเร็ว โอ้ย โอ้ยแม่ โอ้ ฮะ โอ้ ป่าเน้นมึงมากินเลื่อมแล้ว แม่นไปสั่งบาทนี่ มันมา <laughs> เออ
ตาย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 
ตายตายตายปลานิลกินเลื่อม
มัดแขนบ่นี่นะ
ใส่งามๆเลย โอ้
คอนแม่คอนแม่เอานี่
ย
ยืมนี่
ใส่สวยใส่สวย ส่งผลงานพี่น้องอาถรรพ์มานี่ ตัวแรกแหกหมานตัวเดียวเท่านี้เกือบหำด่างพี่น้องได้ปลานิลซ้ำ ใส่ประมาณโลครึ่งนี่แหละ ใส่สวยใส่ถังผู้ เอา น้องมาแล้วพี่น้อง รอบค่ำพี่น้องโอ้ย
หายากได้อย่างเงี้ย
ที่พิเศษอีกแล้วเสียดายไปอย่างลอยนวลเลย เอาไหมเอาไหม สภาพพี่น้อง <laughs> จานเจเจ้าเก่า <laughs> เกือบกินแห้วพี่น้องเอ้ยมานี่ แกง ลาบซุกพี่น้องเอ้ยเพิ่นบุกินก้อยละ ได้ปลานิลตัวนั้นแล้วบ่ ใส่2 โลแล้ว งับเลยพี่น้องเอ้ย นี่ พอเราขาว <laughs> เมื่อวันละยายพักสมัยก็เก็บเอาอยู่แถวนี้แหละพี่น้อง มื้ออื่นพอกันแต่เช้าพี่น้องเอ้ย รับมื้อนี้กินข้าวก่อน จวดซะก่อน ได้ยินเสียงมือที่สองแล้ว ยังกินแห้วคือเก่าพี่น้อง ติดตามตอนต่อไปสิเป็นจังได บรรยากาศเหมาะสมแต่ปลาบ่กินเบ็ด แกล้งไปเรื่อยๆจนแขนปั้นล่ะ มิดอยู่ เอาตีอาถรรพ์ตีอาถรรพ์พี่น้อง มาฟังเสียงกบกระโดดจานแจใบพัดตีน้ำก็บ่แม่นธรรมดาพี่น้อง <laughs> นะ เอาสู้ต่อไปพี่น้อง ให้กำลังใจจานแจลาสะดูลาปากกวนพี่น้อง เสียงกบกับม่วนคักขนาดพี่น้องแต๊ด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 หน้าน้ำปานนั้นยังบ่กิน มาแล้วมาแล้ว มาแล้วงัดขึ้นในโทรทัศน์เลยเป็นอะไร มาแล้ว โอ้ยมินเดียว ใส่งามๆเลยเนี่ยนะมาแล้ว เอาไข่มดพี่น้อง ไปแกงใส่ปลามื้อนี้ บ่ได้ปลาเอาไข่มดเอากินไข่มดเอามื้อนี้ มาแล้ว มันบ่มีแล้วเตี้ยนั่นน่ะ มันออกมาแล้วลูกพี่เอ้ย
เอา ไปหากวดออกไป แต่ว่าเป็นก้อนตัวก้อน
มาเบิ่งการตีกบจิบพี่น้อง ตึกปลากวนพี่น้อง แต่อันนี้ขึ้นเทิงสูงหลายบ่ได้พี่น้องมันหกป่า เราต้องลากในแคม มีตัวสวบอยู่หักไซส์น้อยๆพี่น้องไซส์ ส่ำดำผ้า มันเราบ่อยากติด เพราะอากาศร้อนหลายมื้อนี้พี่น้องป่าบ่อยู่แคมเลย ป่าลงลึก นี่ก็37 38องศาพี่น้องขนาดอยู่ในน้ำนี่ กัดสองเทื่อ บ่ติดจักเทื่อเลยพี่น้อง ก็เพราะว่าทางทีมงานบ่ได้เน้นอัน ตีปลากวนพี่น้อง พากันตีกระสูบอย่างเดียวค้านย่างพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่าเน้นกระสูบ มันได้ย่างลำบาก ลากอยู่พื้นดินเอาไมโครสปูนลากพื้นดินก็บ่ได้มันบ่กินพี่น้องมื้อนี้ บ่ฮู้เป็นหยัง สิขอไปกินข้าวง่ายก่อนมีทีมงานเฮ็ดกินท่าแกงกัน ปลาใส่ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย เอาไปย่าวก่อนพี่น้องกินข้าวก่อนแล้วจังว่ากัน เมนู แกงปลาใส่ พญามด หมักเผ็ดข่ายว่านี่นะ มาพี่น้องกินข้าว ทำด่างอีกแล้วมื้อนี้เนาะทริปพิเศษที่นี่ จวดจวด แกงปลามองพี่น้องเอ้ย ใส่มองมาเช้านี่ดูเดือด เอาเจ้าน้อยไปเสี่ยงดวงน้ำกันมื้อแลง สิมานบ่บ่มาน โอ้บรรยากาศ น้ำฟองเล็กน้อยเรือเล็กออกฝั่งก็ได้ เอามาอัดกันตอนบ่ายพี่น้องหลังจากกินข้าวมาแล้วหาปลาแทน โอ้สิมานหรือบ่เนาะ สิเป็นอาถรรพ์ แบตเตอรี่ก็สิหมดแล้วพี่น้องเหลือ10ปลายเปอร์เซ็นต์ มันเป็นอะไรก็ เจอกันรูปภาพถ่ายคลิปพอละพี่น้องเบิ่งคักแล้วหาตัวปิดคลิปด่วนละบัดนี้ จักหน่อยสิบ่มี แบตเตอรี่ถ่ายวิดีโอพี่น้อง ไมโครสปูนดู
ต้นไม้
อ้าวกลับคืนไหมฮะเนี่ย ลอยอยู่ได้ฮะ มันจะเข้าถังมันจะเข้าถัง
ก็เอา
เรื่องความป่าลายพี่น้องไงพูน่ะ พูน่ะ พูน่ะพูน่ะ โอ้ย ความอุดมสมบูรณ์ เอาบุกินเบ็ดมือนี่ <laughs> ดังน้ำปลามองห้างนะ <laughs> มองเนาะสภาพมองติดต้นไม้พี่น้อง มากินปลาน้อย เอา ดังน้ำปลามองคือกัน ชมผลงานขี้เมี่ยงพี่น้องมัน นี่ อันเนี้ยอยู่ สวยงามอยู่ ตัวนี้อีกอยู่ตัวนี้อีกอยู่ได้มุ่ง10 โลแล้วพี่น้องเอ้ย ขนาดทำด่างได้นี่นะ เอาจะน้อยปิดคลิปน้ำกันหาตัวปิดคลิปก่อน สนใจเนาะ เปลี่ยนเป็นก็ดีละ มีบุญได้เบิ่งมันบ่ปรากฏ ປາກວນຫັ້ນແຫຼະ. ມັນສວບແລ້ວກໍ ມັນສວບແລ້ວກໍ ມັນສວບແລ້ວ. ໂຕປິດຄລິບມາແລ້ວ. <laughs> ໂອ້ ປ່ອຍໄປເປັນຈັ່ງໃດ ຄືວ່າຫຍຸ້ງວ່າຍາກແທ້. ເກືອບຫຳດ່າງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃສສວຍ ໂອ້ ງາມຂະໜາດເລີຍ. ໂອ້ ຊາໄດ້ເຮີ້ຍ.
ແບັດເຕີຣີກໍຊິແຈບແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຈຈົດໃຈຈ່ໍ ກໍໄດ້ປະມານ 10 ກວ່າກິໂລນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໝົດມື້ສອງມື້ຜ່ານມາເນາະ. ແຕ່ວ່າມື້ແລງແນ່ໆ ຄືຜາຫີນພີ່ນ້ອງ ເປົ້າໝາຍ ເຄີຍໄປເອົາຢູ່ຫັ້ນເນາະ. ຕິດຕາມນຳກັນ. ທຳເລນີ້ສຸດຍອດໂລດພີ່ນ້ອງ. ອາກາດຮ້ອນຈັດໂພດ ຕີກະສູບກະເມື່ອຍຕີ ຕີປາກວນກະເມື່ອຍຕີ ບໍ່ປະສົບຜົນສຳເລັດພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ເກົ່າເຮົາໄດ້ໂຕໜຶ່ງ ມັນຊິໄດ້ຮອດສອງ ໄດ້ໝູ່ໜຶ່ງຮອດສອງສາມໂຕ ໄດ້ບ່ອນລະໂຕລະໄດ້ໄປພີ່ນ້ອງ. ເມື່ອວານນີ້ໄດ້ຮອດປານິນພີ່ນ້ອງ ໄຊໂລ 7 ໂລ 8 ເກືອບ 2 ໂລພຸ້ນລະ. ຂະໜາດອາໄສສຽງກົບຮ້ອງດັງແຕັດໆໆໆ ກໍຍັງບໍ່ມາພີ່ນ້ອງ. ໂຕໝານໂຕນີ້ພີ່ນ້ອງ. ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍຈົບຄລິບແຕ່ພຽງເທົ່ານີ້ພີ່ນ້ອງ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ. ຂອບມຸກຂອບໃຈໝົດທຸກຄົນ FC ທຸກຄົນທີ່ຕິດຕາມເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍບໍ່ຢາກມາປານໃດ ແບັດເຕີຣີເພິ່ນເຊືອກຊິໝົດອີກພີ່ນ້ອງ. ເປົ້າໝາຍຢູ່ຜາຫີນຄືຊິບໍ່ໄດ້ເຫັນການຖ່າຍເນາະ. ແລ້ວກໍເບິ່ງຝາກຜົນງານຖ່າຍຄລິບເດີພີ່ນ້ອງ ຊິຖ່າຍຮູບໃຫ້ເບິ່ງເອົາ ກໍຊິໃຊ້ກ້ອງໝູ່ເອົາເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍຂອບໃຈ ສະບາຍດີ.